ปอค่ะ วันนี้ปอจะมาบอกวิธีการคั่วถั่วนะคะคั่วยังไงให้หอมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการ กระเทาะเปลือกถั่วให้ออกจาก เมล็ดถั่วเนี่ยค่ะ เปลือกถั่ว เราจะให้มันออก แบบง่าย แล้วใช้เวลาที่แบบใช้เวลาน้อยที่สุดว่าเราทำกันยังไงนะคะ คือตอนนี้ถั่วใกล้สุกแล้วนะคะ พอเราเอาประมาณนี้มันก็จะสุกแล้วค่ะ ก็คือเดี๋ยวทำไฟให้มันอ่อนๆคั่วออกมาให้มันหอมๆคั่วไปเรื่อยๆค่ะคั่วไฟอ่อนๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆอย่าทำไฟแรงนะคะ ไฟอ่อนๆ เหมือน ค่อยๆคั่วถั่วตั้งแต่ใจเย็นๆนะคะ แล้วเราลองเอา มาทดลอง ชิมดูค่ะ เดี๋ยวเอามาชิมดูสักเม็ดหนึ่งเดี๋ยวก็รู้ถ้ามันยังมีเดี๋ยวเราได้กลิ่นเหม็นเหม็นเขียวอ่ะ แสดงว่ามันยังไม่สุกบางทีก็คือมันอาจจะไหม้ก่อนสุก บางคนนะคั่วถั่วนะคะ ดำมาก เปลือกนี่คือดำไหม้หมดเลยแต่ข้างในยังไม่สุกค่ะ ได้แล้วหอมแล้วค่ะ มองง่ายๆบางคนคั่วแบบ ดำปื้อปื้อ ภาษาอีสานว่าดำปื้อปื้อ ภาษาไทย ดำดำบ่หรือจังไดบ่รู้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปกระเทาะเปลือกถั่วกันนะคะ ว่าเราทำยังไงให้มันออกมาแบบ เสร็จเร็วย่นระยะเวลาเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้คือตักถั่วออกมาแล้วนะคะ ตักถั่วออกจากกระทะแล้วเสร็จปุ๊บ วิธีการกระเทาะเปลือกถั่วออก จากเมล็ดให้มันเป็นขาวๆแบบเนี้ยค่ะ ให้ได้ง่ายที่สุดอะ ค่ะ ใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีเสร็จหมดเลยเนี่ยคือหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเราปอทำนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะ เสร็จหมดเลย โดยวิธีการ เอามาใส่โครกนะคะ นี่ใส่ในโครกแล้วก็โขลกนะคะ โขลกนิดหน่อย ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าตำแรงนะคะ อย่าโขลกแรงนะคะ ค่อยๆให้เปลือกมันกระเทาะออกอะค่ะ โควิดก็ย้านคนอยู่บ้านก็อยากเมื่อกอด อยู่บ้านนะคะ เนื่องจาก พิษโควิดนะคะ <laughs> ทำให้เราได้มีโอกาสได้อยู่บ้านเนาะสำหรับท่านไหนที่อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเนาะค่ะ หาเวียกเฮ็ด แต่ว่าปอเปิดร้านอยู่นะคะ วันนี้ก็เปิดร้านอยู่ค่ะ โขลกถั่วไว้คั่วถั่วไว้ กิน ลูกค้ากินกับเนี่ยค่ะแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวโขลกไปเรื่อยๆสักหน่อย เสร็จปุ๊บ อันนี้เดี๋ยวปอทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน เห็นไหมมันเริ่มออกแล้วค่ะโดยไม่ต้องใช้เวลานานนะ ค่ะแป๊บเดียวค่ะ คราวนี้ เรามา เอาไปใส่ ค่ะคราวนี้เราเอามาใส่ถาดนะคะมาใส่ถาดแล้วคราวนี้เราก็มาแยกเนาะภาษาอีสานเอิ้นว่าฟัดออกจากกัน <laughs> แต่ว่าภาษาไทยนี่จักสิเอิ้นว่าหยังเด้อ ผู้ใดฮู้บอกให้เด้อค่ะแล้วก็คือเราไปกระเทาะเอาไปไอ้นั่นน่ะออกอะค่ะจักสิว่าว่าหยังแต่ฮู้จักว่าแต่ภาษาอีสานว่าฟัดเด้อผู้ใดมีความรู้ด้านนี้เด้อภาษาไทยเด้อเขาเอิ้นว่าหยังอันส่งข้อความมาบอกปอหน่อยเด้อจะได้เอิ้นถูก เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะเนาะคนอีสานเนาะคนอีสานบ้านเฮาเนาะ เว้าไทยก็ เจ็บกกลิ้นอยู่เหมือนกันเด้อค่ะเด้อค่ะค่ะเฮาเอามาฟัดออกจากกันนะคะเฮาก็คือแบบ ไอ้นี่กระเทาะออกเนาะค่ะมันก็จะแยกออกจากกันก็จะเป็นทั้งเม็ดถั่วก็จะไปอีกทางนึงเปลือกถั่วก็จะไปอีกทางนึงฝากไว้แล้วกันค่ะอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเหลือวิธีการแยกนะคะไปฟัดออกจากกันเนาะค่ะ ไปหาเด้อคำว่าฟัดเด้อ <laughs> จักสิว่าแนวใดค่ะ